สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนธรรมชาติรอบตัวขึ้นมาเลยนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนกันนะคะในหน่วยของโลกของแมลง ผีเสื้อแสนสวย ดูสิคะแมลงเป็นสัตว์ตัวเล็กนะคะลูกมีหลายชนิดเช่นผีเสื้อ แมลงปอ มีมด ผึ้ง บางชนิดบินได้ มีทั้งประโยชน์และโทษ จึงควรระมัดระวังอย่าเข้าใกล้นะคะแมลงบางชนิดก็มีโทษ ถ้าเด็กๆไปใกล้แมลง แมลงอาจจะกัดต่อย ทำให้เด็กๆเกิดผื่นคันนะคะ หรือว่าจะปวดแสบปวดร้อนได้นะคะ เด็กๆอย่าเอามือไปใกล้กับแมลงนะคะ เราจะสนทนาจากภาพพร้อมทำท่าประกอบ แล้วระบายสีตกแต่งผีเสื้อนะคะ ให้เหมือนกัน ก็คือเป็นรูปผีเสื้อใช่ไหมคะ เด็กๆก็ทำท่าประกอบก็เป็นท่าประกอบของผีเสื้อกำลังบินเด็กๆก็กางแขนขึ้นมาเลย กางแขนเสร็จแล้วก็ ทำท่าผีเสื้อกำลังบินเลยค่ะ แบบไหนคะ ลองกางให้คุณพ่อคุณแม่ดูเลย ลองบินดูนะคะ เมื่อเด็กๆทำท่าทางเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็จะต้องระบายสีตกแต่งผีเสื้อให้เหมือนกับฝั่งทางด้านซ้ายมือคือฝั่งนี้ เขากำหนดสีมาให้นะคะ ผีเสื้อก็จะเป็นสีอะไรคะตรงนี้ ฝั่งนี้เป็นสีอะไรคะ สีเหลือง ฝั่งนี้ก็ต้องเป็นสีเหลือง ตรงจุดข้างบนเป็นสีอะไรคะ สีแดง ข้างล่างก็จะเป็น สีเขียวลองไปฝึกระบายตามเลยค่ะ วันนี้ไม่ยากเลยนะคะ ค่ะ ให้เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลเตรียมหนังสือเรียน ฝึกลีลามือขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดหนังสือ ไปในหน้าที่ 36 ค่ะ หน้านี้นะคะ เขาบอกให้เด็กๆใช้นิ้วมือลากเส้นจากจุดตามทิศทางของลูกศรในภาพ แล้วระบายสีภาพ ในลูกศรในภาพจะเป็นเส้นวงกลม วนจากซ้ายไปขวา นะคะ เส้นแบบนี้ใช่ไหมคะ เด็กๆก็จะต้องทำตามเลย เขียนเลยค่ะ เขียนเลยค่ะ ให้ครบทุกตัวเลยที่เป็นวงกลมแบบลูกบอลแบบนี้นะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมระบายสีด้วย มันจะเป็นรูปลูกโป่งใช่ไหมคะ ลูกโป่ง ระบายสีให้สวยงามเลยค่ะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานที่เป็นรูปภาพผักขึ้นมาเลยนะคะ ผักมีประโยชน์นะคะ ในรูปภาพจะเป็นรูปภาพเกี่ยวกับผัก เด็กๆก็เขียนลงไปเลยคำว่าผัก มีประโยชน์ คัดลงไปตามรอยปะก่อนนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วก็ระบายสีรูปภาพเลยนะคะ อย่างเช่นกะหล่ำปลีเป็นสีเขียวเนาะ แครอทก็เป็นสีส้ม นี่เป็นมันฝรั่งนะคะ เปลือกก็เป็นสีน้ำตาล ข้างในก็เป็นสีเหลือง ส่วนหอมเด็กๆก็เอาเป็นสีอะไรก็ได้สี มันเป็นสีขาวเนาะจริงๆ แต่ถ้ามีเปลือกมันก็อาจจะเป็นสีน้ำตาลอ่อนๆอะไรก็ได้นะคะ คุณครูใช้สีนี้แทนเนาะ เด็กๆลองไปฝึกทำตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วก็ส่งรูปภาพนะคะ มาให้คุณครูดูด้วยนะ สำหรับวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ